เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เดี๋ยวเรามาฟัง case study กันเลย ครอบครัวของลูก เป็นครอบครัวเกษตรกร พ่อ กับแม่ มีอาชีพทำสวนส้ม น้าสาวของพ่อ ซึ่งลูก เรียกว่าย่าเล็ก เป็นคนโสด เหตุที่ย่าเล็กไม่แต่งงานเพราะย่าเล็ก เป็นห่วงแม่ของท่าน ย่าเล็กคอยดูแลแม่ของท่านจนละโลก ต่อมาย่าเล็กก็ได้มาอาศัยอยู่กับคุณพ่อ ย่าเล็ก เคยได้ถวายที่ส่วนตัว ให้แก่วัดแถวบ้านเป็นจำนวน5 ไร่ ตั้งแต่ที่ย่าเล็กได้รู้จักวัดพระธรรมกาย โดยมีคุณพ่อคุณแม่และพี่สาวคนโต เป็นกัลยาณมิตร ย่าเล็กก็เกิดศรัทธา จบปัจจัย ฝากคุณพ่อคุณแม่ มาทำบุญที่วัดเสมอ โดยเฉพาะเมื่อบุญกฐิน84 ปีคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ของลูก ได้เป็นประธานรองกฐิน ย่าเล็กก็ได้ร่วมปัจจัยส่วนตัว 100,000 บาท แล้วก็ยังได้ถวายทองคำหล่อพระธรรมกายทองคำอีก รวมทั้งบุญอีกหลายๆบุญ ที่ย่าเล็กได้ทำด้วยตัวเอง ย่าเล็กล้มป่วยด้วยโรคชรา และโรคประจำตัว คือ โรคหอบ ช่วงหลังย่าเล็กป่วยหนัก เพ้อแต่จะเก็บพริก ตำน้ำพริกใส่บาตร เพราะย่าเล็กจะใส่บาตรทุกวัน
โอ้
ระยะหลังย่าเล็กลุกนั่งไม่ได้แล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นิมนต์พระ มารับเครื่องสังฆทานของย่าเล็ก จำนวน9 รูป ก่อนที่ย่าเล็กจะละโลก ย่าเล็กยังพอมีสติ พูดได้เล็กน้อย ได้บอกกับแม่ว่า อีจะไปอยู่พรหมโลก
ฮะ
ซึ่งย่าเล็กก็ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อน หลังจากนั้น3 วัน ย่าเล็กก็จากไปด้วยอาการที่สงบ ก่อนที่ย่าเล็กจะหมดลม คุณพ่อก็ได้หาดอกไม้ธูปเทียนใส่มือย่าเล็ก แล้วก็สวดบทอิติปิโส กรอกหูย่าเล็ก จนย่าเล็กหมดลม หลังจากจัดงานศพย่าเล็กแล้ว คุณพ่อก็ได้ตัดสินใจ เก็บร่างย่าเล็กไว้ที่วัด โดยยังไม่เผา เพราะจะคอยขายที่ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นที่ของย่าเล็กด้วย ตอนย่าเล็กยังมีชีวิต คุณแม่ได้บอกย่าเล็กว่า ถ้าขายที่ได้เงินของย่าจะทำบุญนะ ย่าเล็กก็บอกว่าเอาสิ คุณพ่อของลูกเลยตั้งใจเก็บร่างคุณย่าไว้ แต่จนแล้วจนเล่าคุณพ่อก็ยังขายที่ไม่ได้ ต่อมาคุณพ่อได้มีอาการอาเจียนเป็นเลือด แล้วก็ถ่ายเป็นเลือด ได้ไปตรวจปรากฏว่า คุณพ่อ เป็นไวรัสตับอักเสบบี จนตับแข็งไปส่วนหนึ่ง คุณพ่อเริ่มมีอาการหนัก จนตัวเหลือง ตาเหลือง และก็ท้องใหญ่ ต้องอยู่ห้อง ICU 15 วัน หลังจากนั้นก็กลับมารักษาตัวที่บ้าน อาการของคุณพ่อจะทรงกับทรุดเป็นเวลา 9 ปี พอมาปีที่ 10 พ.ศ. 2545 คุณพ่อป่วยมาก ได้บอกขายที่มาตลอดเวลา ก็มีนายหน้า มาติดต่อบ้าง จน3 เดือน ก่อนสิ้นปี 2545 ก็มีคนมาตกลงซื้อ ซึ่งอยู่ในช่วงตัดสินใจของคุณพ่อ คุณพ่อก็ได้ฝันถึงย่าเล็ก
ครับ
ซึ่งตั้งแต่ย่าเล็กเสีย ไม่เคยมีใครฝันถึงย่าเล็กเลย คุณพ่อฝันเห็นย่าเล็ก อยู่ในชุดขาว
ครับ
แล้วก็มีผู้ติดตามย่าเล็กมาอีก1 คน แต่คุณพ่อก็ไม่เห็นหน้า ย่าเล็กพูดขึ้นว่า มนุษย์นี่มันโง่ และก็พูดแนะนำกับผู้ติดตามย่าเล็กว่า นี่หลานชายของดิฉัน แล้วย่าเล็กก็บอกคุณพ่อว่า ให้ทำตามที่พระวัดพระธรรมกายบอกนะ นี่อ่านตามมานะ
ครับ
เพราะพระวัดพระธรรมกายท่านมีศีล ที่บริสุทธิ์ ก็มีศีลบริสุทธิ์กันทุกวัดนั่นแหละ แล้วคุณพ่อก็ตื่นมาเล่าให้คุณแม่ฟัง และถามคุณแม่ว่า พระวัดพระธรรมกายท่านเคยพูดอะไรไหม คุณแม่ก็ได้แต่นึกถึงวันที่สวดศพย่าเล็ก
ครับ
หลวงพี่ที่วัดพระธรรมกายท่านบอกว่า เวลานี้ ย่าเล็กต้องการบุญเท่านั้น ให้ทำบุญไปให้ท่าน คุณแม่ก็ได้แปลความฝันคำพูดของย่าเล็กที่ว่า มนุษย์นี่มันโง่ หมายถึงให้คุณพ่อตกลงขายที่ ในราคาที่บอกไปเลย เดี๋ยวจะไม่ทันทอดกฐิน จากนั้นก็ตกลงซื้อขายกันสำเร็จ คุณพ่อแม่ได้ถวายปัจจัยประธานรองกฐินปี 2545 ได้หลวงพ่อกับมือ คุณพ่อปิติมาก จนน้ำตาซึมออกมา
ครับ
หลังจากนั้น1 อาทิตย์ต่อมา คุณพ่อ เริ่มมีอาการหนัก คือ ท้องบวมใหญ่ อึดอัดมาก
ครับ
เลข2 วันก็จะเป็นวันทอดกฐินที่วัดพระธรรมกาย คุณพ่อจะไปโรงพยาบาล คุณพ่อจะไม่ไปโรงพยาบาล
ครับ
จะไปร่วมงานกฐินให้ได้
อ๋อ
แต่คุณแม่ให้คุณพ่อไปโรงพยาบาล
ครับ
ในที่สุดคุณพ่อก็ยอม คุณพ่อต้องเจาะเอาน้ำในท้องออก
โอ้
แต่คุณพ่อยังห่วงงานกฐิน
ครับ
บอกให้คุณแม่ไปร่วมงานบุญทอดกฐินที่วัด
ครับ
หลังจากนั้นคุณพ่อก็กลับมาอยู่บ้าน แต่3 วันก็ต้องไปเจาะท้องเอาน้ำออก เป็นอย่างนี้ประมาณ1 เดือน ก่อนวันที่คุณพ่อจะเสีย คุณพ่ออาเจียนเป็นเลือด และก็ถ่ายเหลวมาก ต้องส่งโรงพยาบาล คุณพ่ออยู่ในเครื่องช่วยหายใจ คลื่นหัวใจของพ่อขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ค่อยๆลง ทั้งคุณแม่และลูกๆก็อยู่พร้อมหน้าทุกคน ได้เวียนกันคอยบอกหนทางสว่างแก่คุณพ่อ บอกให้คุณพ่อนึกถึงบุญ โดยเฉพาะบุญทอดกฐิน พร้อมทั้งพูดสัมมาอรหังให้คุณพ่อฟัง โดยเหมือนคุณพ่อจะกระตุกเป็นระยะตั้งแต่ตี 2จนถึงตี 5:30
ครับ
คุณพ่อก็จากไปด้วยอาการสงบ พร้อมกับเสียงการบอกหนทางสว่างของลูกๆอันนี้ก็ทำถูกหลักวิชานะจ๊ะ
ครับ
คือ ไอ้คำว่า บอกหนทางสว่างสำหรับผู้ใกล้ชิด มีความสำคัญมากต้องบอกให้เป็น
ครับ
อย่าร้องไห้ตอนนั้น ให้ พูดถึงเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องความดีเรื่องธรรมะ หรืออะไรที่เรานึกไปออกก็สัมมาอรหัง หรือบทสวดมนต์อะไรก็ได้พุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังอะไรก็แล้วแต่ สำหรับผู้ที่ จะอยู่ข้างๆคอยส่ง ญาติหรือบุพการีไปสู่ปรโลกนั่นแหละ หลังจากเสร็จสิ้นงานศพคุณพ่อได้ไม่นานประมาณ 2-3 อาทิตย์ ระหว่างที่คุณแม่ทำกิจวัตรประจำวันภายในบ้าน ท่านเอาใจจรดศูนย์กลางกายตลอด เมื่องานบ้านเสร็จท่าน รู้สึกง่วง พอเคลิ้มคุณแม่ก็ได้ยินเสียงของคุณพ่อพูดว่า ฉันอยากให้เธอเห็นฉันจังเลย เป็นน้ำเสียงที่แจ่มใสมากค่ะ
ครับ
คำถาม
ครับ
ที่ย่าเล็ก
ครับ
ได้พูดกับคุณแม่ว่าจะไปอยู่พรหมโลก ท่านได้ไปหรือไม่คะ แล้วตอนนี้ย่าเล็กอยู่ที่ไหนคะ ย่าเล็กมาเข้าฝันคุณพ่อจริงหรือไม่คะ ผู้ติดตามมากับย่าเล็กเป็นใคร และคำพูดที่ว่ามนุษย์นี่โง่จริงน่ะ หมายถึงให้พวกเรารีบตกลงเรื่องที่ดินเพื่อให้ทันบุญใหญ่กฐินใช่ไหมคะ คุณพ่อแม่ได้ทำบุญทอดกฐินอุทิศให้ย่าเล็ก ย่าเล็กได้รับหรือไม่คะ คุณพ่อทำกรรมอะไรมาช่วง10 ปีสุดท้าย คุณพ่อถึงทรมานด้วยโรคตับแข็ง ทั้งที่ ไม่เคยทานเหล้าเลยตลอดชีวิต ช่วงคุณพ่อจะหมดลม คุณพ่อรับรู้และนึกถึงบุญที่ลูก ได้บอกหรือไม่คะ ตอนนี้คุณพ่อเป็นอย่างไรบ้าง และได้รับบุญที่คุณแม่และลูกๆทำไปให้หรือไม่คะ
ครับ
เสียงอันแจ่มใสที่บอกคุณแม่ว่า ฉันอยากให้เธอเห็นฉันอย่างเลย เป็นเสียงของคุณพ่อจริงๆหรือเพราะ คุณแม่คิดถึงคุณพ่อมากเจ้าคะ แต่จริง
ครับ
ทำไมถึงอยากให้คุณแม่เห็นคะ
ครับ
ถ้าคุณแม่เห็นนั้นคุณแม่
<laughs> สะดุ้งเลย
ทำเป็นเล่นไป
ไปด้วย
ข้อนี้เป็นคำถามที่ทั้งที่เรื่องนี้ ลูกก็รู้หลักวิชาแต่ก็อดคิดไม่ได้เจ้าค่ะ คือ เคยมีพระดูดวงให้ลูกว่า ลูกจะต้องตายด้วยอุบัติเหตุเท่านั้น จริงหรือไม่เจ้าคะ ลูกทำกรรมอะไรมา แล้วก็จะมีวิธีแก้ไขจากหนักให้เป็นเบาอย่างไรคะ
ครับ
คำถามสั้นๆสำหรับคืนนี้
ครับ
ลองคิดดูสิว่า มันควรจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างโน้นเลยนะ คุณย่าเล็ก ตายแล้วไปเกิดเป็นเทพธิดา มีวิมานทองของชั้นดุสิต
โอ้
แต่ไม่ใช่อยู่วงบุญวิเศษ อยู่เขตทั่วไป เพราะบุญที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
โอ้
ก่อกใจท่านเป็นกุศลตลอดเวลา
ครับ
จึงได้ถวายที่ดินวัด ได้ทำบุญกับหมู่คณะรักษาศีลใส่บาตรเป็นประจำเป็นต้นจ้ะ
โอ้
ใจท่านจะเกาะอยู่กับบุญตลอด
ครับ
ไม่ได้ไปอยู่พรหมโลกดังที่ท่านได้ ตั้งใจปรารถนา
ครับ
เพราะยังไม่ได้ฌาน ที่ท่านอยากไปพรหมโลกเพราะท่านได้ฟังพระเทศน์ เกี่ยวกับพรหมโลกจ้า
อ๋อ
อีกทั้งท่าน อยู่เป็นโสดด้วย จึงอยากไปเกิดเป็นพรหม อยากไปเกิดเป็นพรหมท่านชอบ
ครับ
ฟังพระเทศน์มา
ครับ
ด้วยใจก็เลยผูกพัน แต่ว่าการจะไปพรหมโลกได้ต้องได้ ฌานสมาบัติ
ครับ
ถ้าไม่ได้ฌานก็ ไปไม่ได้
ครับ
คุณพ่อฝันไปเองจ้า คุณย่าเล็กไม่ได้มาเข้าฝัน แต่ที่ท่านฝันก็เพราะว่าจิตเป็นกุศล
อ๋อ
เพราะจะขายที่สร้างบุญใหญ่
ครับ
เลยทำให้บุญบันดาลในฝันเห็นเป็นเรื่องเป็นราวไปจ้า
เออ
คุณพ่อคุณแม่ ได้ทำบุญทอดกฐิน แล้วที่ไปให้ย่าเล็กนั้นน่ะ ย่าเล็กท่านได้รับจ้า ทำให้รัศมีกายท่านสว่างไสว และมีทิพยสมบัติมากขึ้นกว่าเดิมจ้ะเขตทั่วไปนี่จะอยู่ ขอบนอก
ครับ
ของดุสิตนะจ๊ะ
ครับ
ในเขตทั่วไปของชั้นดุสิตนั้นจะอยู่ขอบนอกสุดของภพสวรรค์ชั้นนี้ ซึ่งวิมานจะกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบเหมือนเขตอนิยตโพธิสัตว์
ครับ
หรือนิยตโพธิสัตว์หรือเขตพระอริยเจ้า
ครับ
ชั้นนี้
ครับ
จะไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ ตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นอะไร
ครับ
ขณะนี้ท่านกำลังชื่นชมทิพยสมบัติอยู่ในสวน มีบริวารห้อมล้อม มีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าด้วยความเบิกบาน
ครับ
มีเสียงทิพยดนตรี ขับกล่อมบรรเลงตลอดเวลา
เออ
ท่านฝากความมาถึงทุกคนว่า โอ้ ท่าน มีความสุขมาก และกำลังปลื้มกับผลบุญมาก หากใครอยากจะมีความสุขเหมือนท่าน ก็ให้สั่งสมบุญให้มากๆจะได้มีความสุขบน สวรรค์เช่นเดียวกับท่านจ้า
ครับ
นี่ท่านก็ฝากมาบอก หลานๆญาติๆของท่านในเมืองมนุษย์
ครับ
คุณพ่อทรมานด้วยโรคตับแข็ง ในช่วง10 ปีท้ายของชีวิต ทั้งๆที่ไม่ได้ดื่มสุราเลยก็เพราะ กรรมในอดีตท่านได้วางยาเบื่อ เรื่องมีอยู่ว่าชาตินั้น ท่านเกิดในสังคมเกษตรกรรม ทำสวนทำไร่ทำนา
ครับ
เมื่อท่านทะเลาะกับเพื่อนบ้าน ท่านก็ โมโหจึงแอบไปวางยาเบื่อ ให้วัวควายตายบ้าง ใน เวลากลางคืน หรือ บางครั้ง ท่านก็เอายาเบื่อใส่บ่อปลาบ้างจนปลาตาย
ครับ
เมื่อวิบากกรรมตามทำจึงทำให้ท่านมีอาการอาเจียน
อ๋อ
ทานก็ไม่ได้
ครับ
ท้องบวมถ่ายหนักเป็นต้นจ้ะ ตอนก่อนตายก็ได้รับรู้เรื่องบุญทุกบุญที่ลูกบอก เพราะใจท่านก็อยู่ในบุญตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ
ตายแล้วก็ตายไปแบบหลับและตื่นขึ้น กลางวิมานทองของฉัน ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตเสบียงจา ได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้ ซึ่ง ทำให้ท่านมีความสุขเพิ่มขึ้นในทุกด้าน ท่านฝากความมาถึงทุกคนว่าให้สร้างบุญบารมีให้เยอะๆจะได้มาอยู่ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ กับมหาสมณเทพจ้า
สาธุ
หรือที่เราเรียกมหาสมณเทวบุตร
ครับ
คุณแม่ท่านคิดถึงคุณพ่อมาก จึงได้ยินเสียงไปอย่างนั้น
ครับ
แล้วท่านก็อยากจะเห็นหรือเจอคุณพ่อจริงๆด้วย
เออ
ให้ท่านสั่งสมบุญให้มากๆจะได้ไปเจอกันที่ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษจ้ะ
ครับ
เจอกันในเมืองมนุษย์เท่านั้นเดี๋ยวก็จะช็อกกันแล้วก่อน เอาไว้ให้ถึงเวลา
ครับ
สั่งสมบุญมากๆไปเจอกันบนนู้นเลย
ครับ
จะวิมานติดกันหรือจะไปอยู่ในวิมานเดียวกันก็ไปตัดสินใจเอาตอนนั้น ลูกน่ะเคยมีกรรมปาณาติบาตในอดีตชาติ
ครับ
เรื่องมีอยู่ว่า ลูกได้เกิดเป็นผู้ชาย เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช
อ๋อ
ได้ออกรบป้องกันอาณาจักร
ครับ
ได้ฆ่าข้าศึกตายเป็นจำนวนมาก ดังนั้นชาตินี้ให้ทำบุญทุกบุญ
ครับ
ทั้งทานศีลภาวนา แล้วก็ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา และอุทิศบุญกุศล ไปให้กับผู้ที่ ลูกเคยทำร้ายเขาให้บ่อยๆบุญนี้ก็จะได้ไปตัดรอนหนักให้เป็นเบา และยิ่งเข้าถึงวัดธรรมกายคำนี้ก็จะยิ่งเบาบางลงไปมาก ยิ่งขึ้นไปจ้า นี่ก็เป็นเรื่อง case study ย่อๆสำหรับคืนนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพกัน เราคงจะได้ไปดู เรื่องราวทำไมเงินเข้าไปอยู่ในตู้เซฟได้
ครับ
โอ้น่าทึ่ง
เออ
พอนึกถึงปุ๊บ จำเป็นปั๊บ
เออ
มา
เออ
โอ้โห
ครับ
มาบ่อยหลายครั้งทีเดียว
เออ
ครั้งล่าสุดมา นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าศึกษา
ครับ
มาได้อย่างไรเนี่ย
ครับ
อัดอั้นตันใจก็ไปบอกลูกสาว
เออ
ลูกสาวก็ไม่ค่อยจะเชื่ออะไร แม่เลยจูงมือลูกไปดู แล้วลูกสาวบอกแม่เก็บเองมั้ง
เออ
บอกไม่ใช่ แล้วกุญแจนี้ แม่ไม่เคยเผลอให้ใครเอาไปก๊อป
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอยืนยันว่าเป็นอย่างนี้แล้วเป็นอย่างนี้มาหลายครั้งแล้ว
อ๋อ
แต่วันนี้ไม่บอกไม่ได้อัดอั้นตันใจ ลูกสาวก็ไม่รู้จะไปบอกใคร
ครับ
เมื่อนึกอะไรไม่ออกก็เลยนึกถึง ฝันในฝันนี่เรื่องมันเป็นอย่างนี้ เอาเรามาดูภาพกัน ย่าเล็กได้พูดกับคุณแม่ว่าจะไปอยู่พรหมโลก จริงๆแล้วท่าน ไม่ได้ไปและก็ไปยังไม่ได้
ครับ
เพราะยังไม่ได้ฌาน ตอนนี้ท่านเป็นเทพธิดาอยู่ชั้นดุสิตบุรี เขตทั่วไป เพราะบุญที่ได้ทำอย่างต่อเนื่องมาตลอดชีวิต
ครับ
ย่าเล็กไม่ได้มาเข้าฝันพ่อจริงๆที่พ่อฝันเป็นเพราะบุญบันดาลที่จะขายที่ดินได้
ครับ
แล้วก็จะได้ทำบุญใหญ่คือกฐินพระราช
ครับ
ย่าเล็กได้รับบุญที่คุณพ่อกับคุณแม่อุทิศไปให้จ้ะ โอ้กำลังชมสวน
ครับ
เพลินทีเดียว พ่อต้องทรมานตลอด10 ปี ด้วยโรคไวรัสตับอักเสบบี จนเป็นโรคตับแข็ง
ครับ
ทั้งที่ตลอดชีวิตไม่เคยดื่มเหล้า เป็นเพราะบุพกรรมในอดีตชาติ เห็นไหมเจ้าว่าสมุฏฐานของโลกเนี่ย มันมาจากวิบากกรรมทั้งสิ้น
ครับ
พ่อเคยเกิดในสังคมเกษตรกรรม เมื่อมีเรื่องทะเลาะกับใครก็มักจะแกล้งโดยการไปวางยาเบื่อสัตว์เลี้ยง
โอ้โห
เช่นเอายาเบื่อใส่บ่อปลาจนปลาค่อยๆตายจนหมดบ่อ
โอ้โห
โดยเหตุนี้ทำให้พ่อทรมาน ตัวเหลือง
โอ้
ตาเหลือง
ครับ
ท้องใหญ่ จนเสียชีวิตในที่สุด พ่อรับรู้ และนึกถึงบุญที่ลูกบอก เมื่อจะละสังขารจิตก็ผ่องใสได้ไปเกิดที่ดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตเสบียง
ครับ
นี่ถ้าเตรียมตัวมาดีมันเป็นอย่างนี้เห็นไหม
ครับ
เขาตัดสินกันที่ ดีกับชั่วบุญกับบาปนี่เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องศึกษาไว้ ไม่ใช่เก่งกับเฮง แต่เก่งกับดี
ครับ
นี่ต้องศึกษาเอาไว้นะ แต่บางโรงเรียนเนี่ยครูยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยเนี่ย
ครับ
น่าเศร้า คือ มีครูท่านหนึ่ง สนใจเกี่ยวกับเรื่อง กฎแห่งกรรม
ครับ
พอเห็นเด็กเกเรเยอะแยะเลยชวน นักเรียนทั้งโรงเรียน ให้มาเข้าชมรมพุทธ
ครับ
ปรากฏแห่กันมาเข้าชมรมพุทธมากกว่าชมรมอื่น
ครับ
ชมรมอื่นมีแค่ 10-20 คนแต่ชมรมพุทธนี่เป็นหลักร้อย กระทั่งครูบางท่านบอกไปไปไปแล้วพอแล้วนี่เยอะแยะแล้ว
เออ
และที่เข้ามา ชมรมพุทธ เขาก็เป็นเด็กเกทั้งนั้น
เออ
เกเร
ครับ
เกตุง
<laughs> เกเร
เด็กเกเร
ครับ
ถามเธอทำไมถึงมาสมัครเป็นชมรมพุทธ ผมอยากเปลี่ยนชีวิตใหม่ครับ
เออ
ผมไม่อยากให้ใครเรียกผมว่าเป็น พวกเกเร
ครับ
นี่ก็แปลก เด็กนักเรียนอะไรแต่ครูบางท่านยังไม่ค่อยเข้าใจ
เออ
น่าเสียดายเหมือนกันนะ
ครับ
แต่อย่าไปทราบเลยว่าโรงเรียนไหนที่ไหน แต่ถ้าหากว่าทราบข่าว จากจานดาวธรรมในตอนนี้ไปเปลี่ยนใจกันใหม่ซะ
ครับ
เพราะการที่เด็กนักเรียนอะไรขนาดนั้นต้องเปิดโอกาส แล้วเราควรจะดีใจด้วย
ครับ
พ่อไม่ได้มาพูดกับคุณแม่แต่ที่แม่ได้ยินเสียงเป็นเพราะความคิดถึงคุณพ่อมาก อยากเห็นพ่อ อยากรู้ว่าพ่อไปอยู่ที่ไหน
ครับ
ในอดีตชาติลูกเคยเกิดเป็นทหารของพระราชา ได้ออกรบ ฆ่าข้าศึกเพื่อป้องกันอาณาจักร มีเศษกรรมเจ้าชู้ ชาตินี้จึงเกิดมาเป็นผู้หญิง
ครับ
ด้วยกรรมปาณาติบาต ก็อาจจะทำให้เป็นอย่างที่พระท่านเคยดูดวงเอาไว้นี่แหละ
ครับ
แต่อย่าไปรบกวนท่านดูบ่อยให้ท่านจะได้บำเพ็ญสมณธรรม
ครับ
ให้โยมดูโยมดูเก่ง
ครับ
แต่ก็ไม่แน่
ครับ
วิบากกรรมนี้อาจจะทำให้ มีแค่โรคภัยไข้เจ็บ เบียดเบียนก็ได้
ครับ
อาจจะไม่ไปตรงนั้น ถ้าหาก ลูกทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างเต็มที่ สร้างบารมีให้เต็มกำลัง มาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานอย่างหนึ่งนิด ก็จะสามารถตัดรอนวิบากกรรมนั้นได้ หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย
ครับ
บางทีไม่จำเป็นจะต้องเป็นอุบัติเหตุ
ครับ
อาจจะ แค่เจ็บๆป่วยๆแค่จิ้มจิ้มเจาะๆกันหน่อย
ครับ
เมื่อวานนี้ ครูผู้ใหญ่เนี่ย ปล่อยปลาช่อน
ครับ
มีไข่เต็มท้อง
ครับ
21 บวก 9
สาธุ
219
ครับ
30 ตัว
ครับ
ที่บอกนี่ให้บอกให้อนุโมทนานะ
ครับ
ไม่ใช่ไปแทงหวย อย่าไปแทงหวยกันนะ
ครับ
ชอบพวกนี้มันน่าตีจริง นี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสสตี้สั้นๆสำหรับคืนนี้นะจ๊ะ